วันนี้เราก็มากินที่ร้านเหม็งนัวนะคะ ซึ่งมากินหลายรอบแล้วนะคะ รสชาติอาหารก็คงที่มากๆนะคะ อร่อยเหมือนเดิม ตอนนี้เขามีน้ำซุปใหม่นะคะ น้ำซุปน้ำตก <laughs> จะต้องลองดูนะคะ บรรยากาศร้านก็ feel แบบอีสานนิดๆ อินเตอร์หน่อยๆ บรรยากาศร้านก็คือถ่ายรูปได้นะคะ น่ารัก ตับหวานไม่สุกมากจ้า ส้มตำปูปลาร้าเด็ดมาก ทอดมันกุ้ง เผาเนื้อจ้า แฟนบอกว่าเด็ดมาก และนี่ก็คืออาหารทั้งหมดที่เราสั่งไปในวันนี้นะคะ สองคนจุกๆ เซตจิ้มจุ่ม น้ำซุป น้ำตก ตับหวาน นุ่ม ตำซั่วปูปลาร้า อร่อยนัวเหมือนเดิม ทอดมันกุ้ง นุ่ม ดี อร่อยทุกอย่างเลยอะ เป๊ปซี่ อร่อยทุกเมนูเลยที่สั่งมา และนี่คือสภาพหลังกินเสร็จนะคะ นี่ไม่ได้เททิ้งเลยนะ นี่กินทั้งหมดเลยนะคะ โห บอกแล้วอร่อย